สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็มาพบกับป๊อปอีกแล้วนะคะ กับรายการป๊อปปี้พาเที่ยวนะคะ วันนี้นะคะก็ถือโอกาสนะคะ พาครอบครัวมาเที่ยวนะคะ แล้วก็ป๊อปนะคะจะมารีวิววัดนะคะที่อำเภอบ้านเกิดของป๊อปเองนะคะ ก็คืออำเภอศรีเมืองใหม่นะคะ ป๊อปก็เลยถือโอกาสนี้นะคะ มาอ่ารีวิวหรือว่าประชาสัมพันธ์นะคะ สถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่นะคะ ของอำเภอศรีเมืองใหม่นะคะ เพื่อที่อ่าใครนะคะที่ศรัทธาในองค์ปู่นะคะ ก็จะสามารถมาขอพรได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าวัดแห่งนี้นะคะจะสวยงามขนาดไหนนะคะ แล้วก็ที่มาของวัดนะคะ เดี๋ยวป๊อปจะอธิบายให้เพื่อนๆฟังนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากจะมานะคะ ก็สามารถ search ใน Google ได้เลยนะคะ วัดภูยอดรวยนะคะ หลังจากที่เราจอดรถเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเดินเท้านะคะขึ้นไปบนภูยอดรวยนะคะ ระยะทางประมาณ สองร้อย เมตรนะคะ แล้วก็เดินไปเรื่อยๆนะจ๊ะ
<laughs> นี่คืออะไรไม่ใช่ข้างบน เหนื่อยแล้ว โฟกัสเมื่อยแล้วเด้อ ไม่มารถเขาเจ้าขึ้นมา มันขึ้นได้ทางนี่
ค่ะเพื่อนๆ หลังจากที่เราเดินมาถึงจุดนี้นะคะ วัดภูยอดรวยนะคะ ยังเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปปางมารวิชัยนะคะ มีพระพุทธรูปและเจดีย์เล็กๆสีขาวเรียงรายอยู่หลายองค์ ให้นักท่องเที่ยวได้แวะชมและสักการะกราบไหว้ขอพร ติดทององค์พระซึ่งเป็นองค์เจดีย์สีทองใหญ่ สถาปัตยกรรมแบบพม่า ที่ล้อมรอบไปด้วยองค์เจดีย์สีขาวเรียงรายบนหน้าผา สวยงามมากๆค่ะ ค่ะ หลังจากที่เรากราบสักการะองค์เจดีย์แล้วนะคะ เราก็เดินทางกันต่อนะคะ เพื่อมุ่งหน้า ไปที่ถ้ำองค์ปู่พญานาคนะคะ ซึ่งมีชื่อถ้ำว่าถ้ำรอดนะคะ ค่ะเพื่อนๆ วัดภูยอดรวยนะคะ ตั้งอยู่ที่บ้านล่องเขนะคะ ตำบลนาเลิน อำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ เจ้าวาดชื่อว่าพระอาจารย์อุทัยอุตโมนะคะ สำหรับการสร้างองค์ปู่พญานาคนะคะ ก็คือสร้างเมื่อวันที่ สิบสี่ มกราคม สองห้าหกสี่ นะคะ ปาฏิหาริย์การสร้างเนี่ย จุดเริ่มต้น พระอาจารย์ได้พาโยมนะคะ เข้าไปในถ้ำลึก สามสิบห้า เมตร และเหตุการณ์มีองค์ดำได้เข้าผ่านโยม และได้มาบอกว่าให้สร้างฝายกั้นน้ำนะคะ เพราะวัดนี้เรื่องน้ำคือทำยากมาก เจ้าวาดได้นำคนมาขุดเจาะบาดาลหลายครั้งแต่ไม่สำเร็จ องค์ดำเลยบอกผ่านโยมที่ไปกับพระอาจารย์นะคะว่าให้สร้างฝายน้ำนะคะ จึงเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ต่อวัด แอ่งน้ำจุดนี้นะคะ จะมีน้ำตลอดทั้งปี เจ้าวาดเลยสร้างองค์ดำเพื่อเป็นการตอบแทน และในนิมิตเมื่อสี่ปีก่อนนะคะ ที่ท่านองค์ดำเนี่ยได้มาบอกจะให้สร้างองค์ดำขึ้นมา เปรียบเสมือนตัวแทนเป็นพญานาคองค์ดำห้าเศียรนะคะ มีตาสีแดงนะคะ ความยาว ห้าสิบสอง เมตร ความกว้าง หนึ่งเมตรแปดเซนนะคะ สีดำตาแดง ณ ภูแห่งนี้นะคะ ในวันขึ้น สิบห้า ค่ำนะคะ พระจันทร์เต็มดวง ยามค่ำคืน ท่านพญานาคีองค์ดำมักจะมาปรากฏกาย ณ หนองน้ำที่ดูลึกลับ ซึ่งอยู่เหนือ อ่าถ้ำขึ้นไปด้านบนนะคะ บางครั้งก็มาปรากฏกายในร่างมนุษย์ หนุ่มสูงใหญ่ ร่างกายกำยำ ผิวดำคมนะคะ บางครั้ง ก็มาปรากฏกายในร่างพญานาคองค์ดำใหญ่นะคะ โดยผู้คนที่ศรัทธาในองค์ปู่นะคะ มักจะมาบนบานศาลกล่าว ถวายน้ำมะพร้าวและไข่นะคะ แต่ที่องค์ปู่พญานาคนะคะ ที่ท่านโปรดปรานมากที่สุดคือ การสวดมนต์บทสวดอิติปิโสนะคะ ซึ่งการสวดมนต์ คือการบูชาพระรัตนตรัยนะคะ
พระนาง
พระนาง
ลาพัง
ลาภัง
พญาองค์ดำ
พญาองค์ดำ
อหัง
อหัง
วันทามิ
วันทามิ
จาก ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอบูชา
ขอบูชา
พญาองค์ดำ
พญาองค์ดำ
ด้วยเครื่องสักการะ
ด้วยเครื่องสักการะ บังเกิด
แก่ข้าพเจ้า
แก่ข้าพเจ้า
ด้วยเถิด
ด้วยเทอญ
สาธุ
บ่ได้ซื้อธูป ธูป
<laughs>
อ้อ
หลังจากที่เรากราบขอพรองค์ดำเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาที่ถ้ำจุดนี้นะคะ คือที่อยู่ขององค์ดำนะคะ ก่อนหน้านี้จุดนี้จะมีงูอาศัยอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นงูจงอาง งูทำทานนะคะ และข้างในเนี่ยจะกว้าง กว่าข้างนอกนะคะ ในถ้ำนะคะ ความกว้างประมาณ สามสิบห้า เมตรนะคะ มีค้างคาว มีปลานะคะ อาศัยอยู่นะคะ ใครนะคะที่อยากจะเข้าไปนะคะ ก็ ให้อ่า พระอาจารย์นะคะ สามารถพาเข้าไปได้นะคะ จุดนี้คือสวยมากๆเลยนะคะ และน้ำตรงนี้นะคะ จะไม่มีวันลดนะคะ จะอยู่แบบนี้นะคะ แล้วก็เดินทางกันต่อนะคะ จุดต่อไปนะคะ ก็จะเป็นปู่ฤาษีนะคะ
เก่งมากๆ
แล้วก็ อ่าตายายนะคะ เดี๋ยวเราจะไปกราบไหว้ขอพรกันนะคะ
อันนี้เป็นศาลตายาย โฟกัสให้รอก่อนอืม มาทำเนี่ย ถอดรองเท้าถอดรองเท้าก่อน
ไปได้ไหม
มันอยากขึ้น
อ่ะ
โฟกัสนั่งลง
อันนี้ว่างอันนี้ว่าง
วางให้พี่มอสเร็ว เอาวางไปวางไว้เด้อ
ว่าง
เห็นมองควรว่าง
ว่างไว้
วางไว้นะคะ เก่งมาก
โอเค นี่ไป
ตาย
อืม อืม ของปู่ เสียง เป็นอะไร นี่เป็น เป็นน้ำที่ไม่มีวันแห้งนะคะ นี่น้ำตรงนี้ จะไม่มีวันแห้ง อันนี้องค์ปู่อยู่นี่นะคะก็ลงทางนู้นนะคะก็โอเคนะคะ นี่เลย สำหรับ
ค่ะหลังจากที่เรากราบไหว้ขอพรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเดินทางกลับนะคะ ส่วนใครนะคะที่ไม่อยากเดินลงนะคะ ก็สามารถขึ้นรถกับเจ้าหน้าที่ที่เขาให้บริการได้นะคะ ค่ารถก็คนละสิบบาทนะคะ เพราะว่า อ่าตอนขึ้นมาเนี่ยเราเดินขึ้นมา เพราะว่าเราจะได้ชมบรรยากาศแล้วก็ได้กราบอ่าองค์เจดีย์นะคะ ส่วนขากลับเนี่ยเราก็สามารถขึ้นรถได้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะป๊อปก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะคะ แล้วก็ถ้าใครนะคะมี ความศรัทธาในองค์ปู่พญานาคนะคะ ก็สามารถมาไหว้ขอพรได้นะคะ แล้วก็ ดีใจมากเลยนะคะ วันนี้ที่ได้พาครอบครัวมานะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะป๊อปก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าใครอยากให้ป๊อปทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย